สวัสดีค่ะ Sugar Flower ค่ะ วันนี้จะมาแนะนำกุหลาบบานทน 15 สายพันธุ์ที่เราปลูกเลี้ยงแล้วให้ดอกทรงสวย แล้วก็ทนโรคและทนร้อนได้ดีเลยทีเดียวค่ะ ทุกภาพที่เพื่อนๆจะเห็นในคลิปนี้ก็คือเป็นกุหลาบที่เราปลูกเลี้ยงเองในภาคอีสานค่ะสำหรับใครที่ชอบตัดกุหลาบปักแจกันนะคะ แนะนำ 15 สายพันธุ์นี้เลยค่ะ มาเริ่มกันที่สายพันธุ์แรกของเราค่ะเมนต้าค่ะเมนต้าเป็นกุหลาบโทนสีน้ำตาลครีม อมเทา แล้วก็มีทรงดอกที่คลาสสิกมากๆค่ะ รอบดอกเร็วออกดอกดกตลอดทั้งปี บานทนเกือบอาทิตย์เลยค่ะ แต่ในช่วงฤดูร้อนเพลี้ยจะรักเป็นพิเศษเลยค่ะสำหรับสายพันธุ์นี้ สายพันธุ์ที่2ทอฟฟี่ค่ะทอฟฟี่เป็นกุหลาบสีน้ำตาลแห่งวาเลนไทน์ค่ะ เป็นกุหลาบที่มีดอกขนาดใหญ่ทรงสวยนะคะ ดอกสีน้ำตาลกระดาษ มีความคล้ายกุหลาบปลอมมากๆเลยค่ะ แต่ว่าดอกของเขานี่สวยมากๆ สวยสุดๆเลย มีกลีบ ที่หนานะคะ แล้วก็ปลายกลีบเวลาบานเต็มที่เนี่ยจะปลายกลีบม้วนงอนแหลมสวยมากๆค่ะ แล้วก็จะมีกลิ่นอ่อนๆนะคะของผลไม้ค่ะ เป็นกุหลาบโทนสีน้ำตาลที่เลี้ยงง่ายมากๆ แล้วก็สามารถต้านทานโรคได้ดีเลยทีเดียวค่ะ สายพันธุ์ที่3 Quicksand สายพันธุ์นี้ก็เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ ที่เราชื่นชอบมากๆเลย เป็นกุหลาบที่มีดอกสีครีม อมสีน้ำตาลหม่นพาสเทลสุดๆค่ะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือพันธุ์นี้เลี้ยงง่ายให้ดอกดก แล้วก็เคล็ดลับในการเลี้ยงสายพันธุ์นี้ให้ดอกดกบลูมๆก็คือ เวลาที่เขาแทงยอดขึ้นมาให้เพื่อนๆเด็ดริดยอดทิ้งอะค่ะ แล้วก็เขาจะแตกกิ่งออกมาเป็นช่อสวยมากๆค่ะ ที่สำคัญคือบานทนสุดๆค่ะสำหรับสายพันธุ์นี้ สายพันธุ์ที่ 4 คาตารินะคะ คาตารินี่เป็นกุหลาบที่เป็นสายพันธุ์ค่อนข้างใหม่เลยค่ะ มีสีสวยสดมากๆค่ะ ดอกขนาดกลางนะคะ ที่สำคัญก็คือบานทนสุดๆ นานถึงประมาณ 7-10 วันเลยทีเดียวค่ะ มีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ น้องสามารถปลูกเลี้ยงได้ดีในเมืองร้อนแบบบ้านเราค่ะ สายพันธุ์ที่ 5 ออกุสตารุย ออกุสตารุยเป็นกุหลาบทรงพุ่มจากเยอรมัน เป็นดอกกุหลาบที่ให้ดอกดกเป็นพวงนะคะ ให้ดอกเก่งมากๆเลยค่ะสำหรับสายพันธุ์นี้ มีกลิ่นหอมกลางๆนะคะ ทนโรคแล้วก็ทนแมลงต่างๆได้ดีค่ะ ที่สำคัญคือสายพันธุ์นี้นี่ให้ดอกดกตลอดทั้งปีเลยนะคะ ต้นนี้เราปลูกลงดินนะคะ ก็จะให้ดอกดกประมาณนี้ค่ะ สีของเขาก็จะประมาณนี้เลยค่ะ สวยมากๆค่ะ สายพันธุ์ที่ 6 คาปูชิโน่ค่ะ คาปูชิโน่นี่เป็นกุหลาบที่ชอบมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเขาเป็นกุหลาบที่มีสีสวยค่ะ ภาพแรกที่เห็นเมื่อกี้นะคะ คือภาพจาก Google นะคะ ภาพที่เราปลูกเองก็จะประมาณนี้เลยค่ะ น้องเป็นกุหลาบจากเนเธอร์แลนด์นะคะ เป็นกุหลาบที่มีสีสวยมากๆ แล้วก็ดอกจะออกสีเบจม่วงปนน้ำตาล แล้วก็มีสีอบเชยเล็กน้อยนะคะ สวยหวานคลาสสิกมากๆค่ะ มีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ ที่สำคัญคือบานทนสุดๆค่ะสำหรับสายพันธุ์นี้ สายพันธุ์ที่ 7 มาเบล่า มาเบล่าเป็นกุหลาบที่มีสีสวยหวานไฮโซมากๆค่ะ มีกลีบหนาบานทนสุดๆค่ะ ได้ประมาณ 7-10 วันเลยทีเดียวสำหรับดอกของน้องนะคะ จะออกเป็นแนวสีชมพูอมน้ำตาลพาสเทล แล้วก็เจือสีครีมเล็กน้อยค่ะ เป็นกุหลาบที่มีความสวยหวานมีเสน่ห์สุดๆค่ะ ที่สำคัญก็คือน้องแตกกิ่งกระโดงเก่งมากๆ แล้วก็มีใบสีเขียวสวยนะคะ เป็นกุหลาบที่ทนโรคแล้วก็ทนแมลงต่างๆ ได้ดีเลยทีเดียวค่ะ สายพันธุ์ที่ 8 First Lady First Lady เป็นกุหลาบเลื้อยอังกฤษ มีกลีบด้านนอกสีขาวนะคะ ขาวชมพูนั่นแหละค่ะ แล้วก็ไล่เฉดสีชมพูระเรื่อออกมาจากกลีบด้านในนะคะ มีสีสวยหวานมากๆเลยค่ะ รูปทรงดอกก็จะเป็นรูปทรงกลม แล้วก็มีกลิ่นหอมกลางๆนะคะ ที่สำคัญคือบานทนหลายวันเลยทีเดียวค่ะสำหรับ First Lady นะคะ ทนร้อนแล้วก็ทนโรคต่างๆ ได้ดีค่ะ สายพันธุ์ที่ 9 เคทค่ะ เคทเป็นกุหลาบเจ้าสาวของลุงเดวิสออสตินนะคะ เป็นกุหลาบที่มีกลิ่นหอมอ่อนๆ อ่อนมากๆเลยค่ะสำหรับเคทนะคะ เป็นลูกรักเลยค่ะ ดอกใหญ่สีชมพูเข้มบานเย็นนะคะ ถึงสีชมพูแดงนั่นแหละค่ะ ดอกดกรอบดอกไวนะคะ เลี้ยงง่ายโตไวแล้วก็บานทนสุดๆค่ะสำหรับเคทถ้าใครยังไม่มีนะคะ ไปเสาะหามาปลูกเลยค่ะสำหรับเคทนี่คือรับรองนะคะว่าเลี้ยงง่ายแล้วก็บานทนจริงๆค่ะ ดอกใหญ่มากๆเลยนะคะสำหรับเคท สายพันธุ์ต่อไปนะคะ สายพันธุ์ที่ 10 ค่ะดอนฮวน ดอนฮวนเป็นกุหลาบเลื้อยให้ดอกขนาดใหญ่สีแดงนะคะ ดอกเขาจะมีสีแดงกำมะหยี่นั่นแหละค่ะ ดอกให้ดอกเป็นช่อถึงดอกเดี่ยวก็มีนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมกลางๆ เลี้ยงง่ายโตไวค่ะ แล้วก็บานทนเหมือนกันค่ะสำหรับสายพันธุ์นี้ สายพันธุ์ที่ 11 โรซิต้าเวนเดรานะคะ เป็นกุหลาบตัดดอกจากเนเธอร์แลนด์แทบไม่มีกลิ่นเลยค่ะสำหรับโรซิต้าเวนเดราเป็นกุหลาบสีชมพูนมเย็นค่ะ ให้ดอกสีชมพูหวานแหววหยดย้อยเลยนะคะสำหรับโรซิต้ามีลักษณะทรงพุ่มกลมสวยค่ะ ดอกขนาดเล็กถึงกลาง ให้ดอกดกสวยแล้วก็บานทนสุดๆค่ะสำหรับโรซิต้าเวนเดราของเรา สายพันธุ์ที่ 12 มงหมาดค่ะ มงหมาดนี่เป็นลูกรักของดิฉันเลยนะคะ กุหลาบมงหมาดนี่เป็นกุหลาบที่มีสีชมพูวินเทจมากๆค่ะ โทนม่วงอมน้ำตาลเทานะคะ มีสีชมพูพาสเทลสวยหวานมากๆค่ะ กลีบหนาดอกขนาดกลางนะคะ ทรงดอกสวยสุดๆเลยค่ะ ให้ดอกดกรอบดอกไวแล้วก็มีรูปทรงดอกแล้วก็สีดอกที่มีเสน่ห์มากๆค่ะ ถ้าคุณได้ปลูกน้องแล้วคุณจะหลงรักทันทีเลยค่ะสำหรับมงหมาด สายพันธุ์ที่ 13 Golden Mustard นะคะ Golden Mustard เป็นกุหลาบทรงพุ่มสีเหลืองมัสตาร์ดถึงสีเหลืองทองเลยค่ะ ให้ดอกเดี่ยวถึงให้ดอกเป็นช่อนะคะ บานทน 5-10 วันเลยค่ะไม่มีกลิ่นแล้วก็ค่อนข้างโตช้านะคะ แต่ค่อนข้างที่จะทนเพลี้ยแล้วก็แมลงต่างๆได้ดีค่ะ สายพันธุ์ที่ 14 มินิอีเดน มินิอีเดนเป็นกุหลาบไซส์จิ๋วพุ่มเล็กให้ดอกเป็นช่อดกมากๆค่ะ กลิ่นหอมอ่อนๆอ่อนมากค่ะ แล้วก็มีดอกขนาดเล็กแน่นกลม แล้วก็บานทนสุดๆเลยค่ะ เลี้ยงง่ายทนโรคทนร้อนได้ดีนะคะ สายพันธุ์นี้จะมีแบบพุ่มเตี้ยแล้วก็สายพันธุ์เลื้อยนะคะ เลี้ยงง่ายค่ะ ไม่ทำให้ผิดหวังนะคะสำหรับมินิอีเดนค่ะ สายพันธุ์ที่ 15 นะคะเซนส์จิเวลนะคะเซนส์จิเวลเป็นกุหลาบพุ่มเล็กเหมือนมินิอีเดนเมื่อกี้ค่ะ แต่ว่าใบค่อนข้างที่จะใหญ่กว่านะคะ ให้ดอกสีสวยมากๆค่ะ มีสีม่วงเหลือบขาวนะคะ ดอกเล็กค่ะ แต่ว่ามีกลิ่นหอมสุดๆเลยค่ะสำหรับ เซนส์จิเวลของเรานะคะบิชอปก็บิชอปเถอะค่ะ จิ๋วแต่แจ๋วมากๆค่ะสำหรับความหอมนะคะสำหรับเซนส์จิเวลค่ะ ชื่นชอบสายพันธุ์ไหนก็อย่าลืมเสาะหามาปลูกกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย